สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการจัดการกับเพลี้ยไฟ และก็ดูว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไร ถ้ามันเกิดแล้วจัดการยังไง หรือมันยังไม่เกิดเราควรเตรียมตัวยังไงกับการรับมือเพลี้ยไฟ เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนผ่านมาจากช่วงฤดูฝนเนาะ ก็จะมีปัญหาไอ้ราใบจุด เพื่อนๆก็จะมองว่าอุ้ยปัญหาราใบจุดมันโหดร้ายนะ แต่พอมาถึงเพลี้ยไฟเนี่ยราใบจุดที่ว่าโหดร้าย อันนี้ก็โหดร้ายไม่แพ้กันหรอกนะครับ แต่ว่าสาเหตุและก็วิธีการรักษาวิธีการจัดการก็ต่างกันอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ ดูผักผมตรงนี้แหละมุมนี้แหละ ซึ่งหน้าร้อนปีนี้ปีหกเจ็ดเนี่ย สำหรับผมก็เป็นหน้าร้อนปีที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะผมเริ่มทำน่าจะเป็น ปลายปี สิบเจ็ดเนาะสองพันสิบเจ็ดอ่ะผมเจอสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอ่ะอันนี้น่าจะร้อนครั้งที่เจ็ดแล้วมั้ง และปัญหาเพลี้ยไฟ ปีที่ผ่านมา ก็ใช่ย่อย แต่ปีนี้เนี่ยหลายพื้นที่เจอแล้วนะครับ เพลี้ยไฟ มันจะเยอะมาก ลักษณะก็คือเขาจะเป็นแบบ จุดๆ คล้ายๆแบบนี้ แต่นี่คือฝุ่นนะครับ เพลี้ยไฟก็เหมือนฝุ่นอย่างนี้แหละ เหมือนฝุ่นอย่างนี้เลย แต่แต่แต่ของผมนี่ไม่ใช่เพลี้ยไฟนะนี่ฝุ่นนะ ไหน ดูที่ฝุ่นหรือเปล่า นี่ฝุ่นฝุ่นนะครับ เพลี้ยไฟนี่บันเทิงเหมือนกัน อันนี้คือฝุ่นครับ เหมือนกันเลย แต่ว่าลักษณะใบก็จะ ถ้าเขาโดนเพลี้ยจัดการนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรดโอ๊กตัวกรีนตัวไหนก็ช่าง เขาจะเป็นแบบขาวๆจุดๆ ขาวๆจุดๆ แล้วก็มี ลักษณะเหมือนมีฝุ่นเกาะเหมือนขี้เถ้าเกาะแบบนี้ฮะเนี่ย แต่นี่คือฝุ่น เพราะบ้านผมเขาบางที่เขาเผาฟางกันเนาะ พอผมอยู่กลางทุ่งนา ก็จะมีการเผาฟางแล้วก็จะมีฝุ่น ลักษณะคล้ายอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยเพลี้ยไฟมาจากอะไร บางคนบอกว่าใช้มุ้งอย่างดีเลย <laughs> เอาไม่อยู่หรอกครับ เพลี้ยไฟสาเหตุเขานะ จากประสบการณ์ผม ผมไม่รู้หรอกความจริงมันมาจากไหน มันมาเพราะว่าอากาศร้อน พออากาศร้อนเนี่ยมันจะมีเพลี้ยไฟมาเลย ผมไม่รู้หรอกมันมาจากอีกาหรือว่าเป็นอะไรผมผมไม่รู้นะ แต่พอร้อนปุ๊บมันมาทันทีเลย นั่นคือเพลี้ยไฟครับ แล้วทีนี้วิธีการจัดการยังไง ทำโลงให้โล่งโปร่ง ผมเนี่ย ดึงลงเลย ดึงลง ดึงลง ให้มันโปร่ง ลมพัดผ่าน ดีๆ อากาศข้างในฟลอร์ดีๆเนี่ย โอกาสที่เพลี้ยไฟจะเกิดขึ้นน้อย มีไหม มี แต่ว่ามันน้อยมาก เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ย ถ้าร้อนมากๆ เพลี้ยไฟมาบุกแน่นอนเลย คือทำสภาพโรงเรือนเราให้มันเย็น ลมพัดผ่าน แดดส่องถึงก็ ต้องถึง ถ้าไม่ถึงจริงพวกกรีนโอ๊กก็จะยืด เน้นทำให้โรงเรือนเราเย็น แค่นั้นเลยครับ เพลี้ยไฟก็จะน้อย ใช้สเปรย์หมอกได้ไหม ใช้ได้ แต่ว่าจะใช้ก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเวลาเราใช้สเปรย์หมอกเนี่ย ส่วนตัวผมใช้ไหมผมไม่ใช้เลย ผมไม่กล้าใช้ เพราะผมกลัวว่า ถ้าเกิดมีน้ำมาขังบริเวณใบเนี่ย แล้วเจอแดด ใบก็ไหม้ นะฮะข้อข้อควรระวัง แต่ถ้าจะใช้อย่างผมแบบนี้ก็ใช้ด้านข้าง <coughs> ใช้ด้านข้างได้ คือทำยังไงก็ได้เพื่อนๆก็ไปคิดเอาว่า ทำยังไงให้โรงเรือนเราเนี่ยมันเย็นขึ้น เพื่อที่จะลดการเกิดเพลี้ยไฟ ถ้าเพลี้ยไฟเป็นแล้วทำไง <coughs> ขั้นตอนแรกเลยง่ายที่สุดใช้น้ำเปล่าฉีด หาเพื่อนๆหลายคนยิ้มในใจผมรู้ คิดเหมือนผมนะดิ ใช่ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเพลี้ยไฟเนี่ยฉีดน้ำตาย <laughs> เดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ตายหรอกครับ ไม่ตายเลย น้อย น้อยที่จะตาย ใช่ไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อย ฉีดฉีดน้ำเปล่าแล้วตายไหม มันไม่ตายถึงเราจะฉีดทั่วถึงก็ช่างแต่ผมลองเหมือนกัน ฉีดด้านบน แล้วก็ฉีดให้มันโดนด้านล่าง แต่สุดท้ายเพลี้ยก็ไม่ตาย ถ้ามีเพลี้ยไฟนะ แต่ปีที่แล้วเนี่ยผมโชคดีผมเจอตอนปลายฤดูร้อนแล้ว พอเจอเสร็จก็เป็นฤดูฝน ก็ ไม่ต้องทำอะไรมันหายไปเอง แต่ช่วงที่ผ่านมาฤดูฝนบางพื้นที่นะครับ เพลี้ยไฟก็ไม่ตาย <laughs> เพลี้ยไฟเดี๋ยวนี้เหมือนไปเรียนมานะครับ เก่งขึ้นกว่าเดิม เอาแล้วทำไงล่ะ ไป Lazada ครับ ก็ search ดูครับ ตัวไหนกำจัดเพลี้ยไฟได้ มันมีทั้งเป็นแบบเคมีจ๋า และก็เป็นแบบชีวภาพ เลือกใช้ได้เลยครับ ตรงนั้นไปซื้อมาจัดการเลย เอาอยู่แน่นอน ถ้ามารอปรับสภาพโรงเรือนเหมือนผม ผมเชื่อครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยพื้นที่เราปลูกแตกต่างกัน ผมพูดแบบแฟร์ๆเลย และประสบการณ์ต่างกัน อย่างผมถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวหรอก ผมเจอมาหลายปีแล้ว และผมก็รู้ด้วยวันข้างหน้ามันต้องเจอกับอะไร แล้วก็โรคอะไรจะมา เพราะผมทำมานาน วันนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ล่วงหน้าครับ เพลี้ยไฟ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องใช้ตัวไหนนะ ผมไม่สามารถเอาขึ้นหน้าจอ YouTube ผมได้ เพื่อน add ไลน์มา ผมไม่มีขายหรอกนะ แต่ผมจะบอกว่าผมใช้ แบบไม่ใช่ผมนะ เพื่อนๆผมใช้ตัวนี้ แล้วก็จะแนะนำว่าเออตัวนี้นะ ไป search ที่ Lazada แล้วก็ซื้อเอาเอากันเอง แค่นั้นนะครับ ที่สวนมีอะไรขายมีแค่ปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์ครับ กล่องละกล่องโฟมมีไหมมี แต่ค่าขนส่งบุรีรัมย์แพงมาก ไปรษณีย์เมื่อก่อนนะผมแพ็คสามค่าส่งห้าสิบบาท ตอนเนี้ยผมแพ็คสามเหมือนเดิม ค่าส่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ เพราะผมจะส่งบิลให้ทุกๆคนที่สั่งอ่าลังผม อันนี้คือราคา ส่งลังที่บุรีรัมย์นะครับ ผมส่งที่ไปรษณีย์แพงมหาโหดครับ ไม่รู้จะเก็บแพงไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ทั้งๆที่ลังก็เท่าเดิมนะอ่ะตรงนี้ก็ไปดูนะครับ เพลี้ยไฟอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง เพลี้ยไฟเกิดจากอากาศร้อน แค่นั้นเลย อากาศร้อนเข้ามาเอง วิธีจัดการอย่างแรกคือฉีดน้ำดูก่อน บางพื้นที่อาจจะเอาอยู่ ถ้าฉีดน้ำเปล่าแล้วเขาไม่ตาย ไป Lazada ครับ ก็ไป search เลยนะครับ เพลี้ยไฟ ยากำจัดเพลี้ยไฟ มันก็มีมาทั้งแบบเคมีและก็แบบชีวภาพ เลือกเอาเลือกใช้ได้ แค่นั้น ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะใช้ตัวไหนดี add ไลน์มา ผมคุยกับหลายๆคนครับ เขาก็แนะนำมาว่าตัวนี้ได้นะ ตัวนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เคมีจ๋านะ ตัวนี้เป็นชีวภาพนะ ใช้ได้เอาอยู่ ผมเอาอยู่ ผมแนะนำได้ เพราะว่าผมก็คุยกับหลายคน ผมไม่มีขายไปซื้อ Lazada แค่นี้นะ ที่สวนมีแค่ปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์ แค่นั้นครับ อยากได้ add ไลน์มาเลย แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เดี๋ยววันนี้ผมมาลุ้นดู ไม่เคยเปิดฝาตั้งแต่ปลูกมา อ่ารากสวยอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ